สาม
สี่
หนึ่ง
ตกรอบครับ โอ้ยสีแดงคุณเก่งตกรอบไปหนึ่งแล้วครับสีแดง ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งนะ ยังอยู่เนาะพร้อมแล้วเริ่ม
สอง สามสี่
ยีราฟ
หกเจ็ด
แปด
เก้า
สลามันเดอร์
11สิครับคุณพี่ตกรอบโอ้ย ไปแล้วสีแดงไปแล้วเพราะฉะนั้นสีแดงตกรอบไปสองครับเพราะฉะนั้นมีคะแนนปลอบใจรับไป10คะแนน มักน้อยมักน้อยนะฮะเหลือสองสีครับนะฮะพร้อมแล้วเริ่ม
หนึ่ง
สอง
สามสี่
หมา
หนึ่ง
ตกรอบ ไปเลยครับตอนนี้ เอาละเขียวยังอยู่สองครับเหลืองอยู่หนึ่งครับนะฮะตอนนี้เขียวได้เปรียบอยู่นะฮะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงป่ะจริง ชวนชื่อสัตว์เลยครับมีอะไรบ้างครับ
หมูยีราฟหมาเลขอันหนึ่งผมไม่แน่ใจพี่อะไรนะ สลามันเดอร์อะไร
คืออะไร
เอออันนั้นแหละเป็นตัวเข้าใจเนี่ยเออ นะฮะห้ามซ้ำจากตรงนี้นะพร้อมแล้วเริ่ม
หนึ่งสอง
สาม
สี่
ไก่
หก
5 6ตกรอบครับมา เพราะฉะนั้นมาติดกันไม่ได้เอาละสิตอนนี้เหลือ1-1ผมบอกแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะฮะ แม่จริงๆแล้วนะฮะไม่น่าจะเข้ามาถึงรอบชิงนะ สติก็ดีจริงครับผมนะฮะอาจจะดูแบบภาพโดยภาพนอกๆอาจจะดูแบบหลุดนะ